มันเริ่มจากเสียง เสียงหนึ่งที่ดังกว่าเสียงทั้งหมดในชีวิตคุณตอนนั้น เสียงที่สั่งให้คุณนั่ง เสียงที่สั่งให้คุณลุก เสียงที่สั่งให้คุณมองตรงไปข้างหน้า แม้ว่าข้างในคุณจะเต็มไปด้วยคำถาม ท่ามกลางทะเลเสื้อเชิ้ตสีขาวเหมือนกันหมด คุณอาจจะรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแค่หยดน้ำเล็กๆ ที่ไร้ชื่อ ไร้ตัวตน วันแรกในรั้วมหาวิทยาลัย ความฝัน ความหวัง ความตื่นเต้น ถูกกดทับด้วยความรู้สึกเดียว ความกลัว พวกเขามีชื่อเรียกให้ระบบนี้ SOTUS S O T U S มันคือตัวย่อของคำห้าคำ ที่เปรียบเสมือนเสาหลักห้าต้นที่ค้ำยันโครงสร้างนี้เอาไว้ S Seniority คือความอาวุโส การเคารพผู้ที่มากก่อน O Order คือระเบียบวินัย การทำตามคำสั่งเพื่อความเป็นหนึ่งเดียว T Tradition คือประเพณี การสืบสานสิ่งที่ทำต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น U Unity คือความสามัคคี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และ S สุดท้าย Spirit คือน้ำใจ การเสียสละเพื่อส่วนรวม ฟังดูดีใช่ไหมครับ เหมือนเป็นพิมพ์เขียวสู่การสร้างสังคมในอุดมคติ ที่ทุกคนรักกัน ช่วยเหลือกัน มีวินัยและเคารพซึ่งกันและกัน ใครบ้างจะไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งของอะไรที่ยิ่งใหญ่แบบนั้น แต่เคยสงสัยไหม ทำไมเส้นทางสู่ความรักและความสามัคคีถึงต้องปูด้วยความกลัวและความอึดอัด ลองมองลึกลงไปในแต่ละเสาหลักนั้นอีกครั้ง เมื่อความอาวุโสไม่ได้หมายถึงการเคารพจากใจ แต่กลายเป็นการใช้อำนาจเพื่อกดให้คนอื่นอยู่ต่ำกว่า มันยังใช่การเคารพอยู่หรือเปล่า หรือมันเป็นแค่การยอมจำนนต่ออำนาจ เมื่อระเบียบวินัยไม่ได้เกิดจากความเข้าใจในเหตุผล แต่เกิดจากการทำตามคำสั่งที่ไร้เหตุผล เพื่อทดสอบความอดทน นั่นคือวินัยหรือคือการฝึกให้เชื่อง การสร้างคนที่เข้มแข็ง หรือสร้างคนที่ตั้งคำถามไม่เป็น เมื่อประเพณีกลายเป็นคำศักดิ์สิทธิ์ที่ห้ามแตะต้อง ห้ามตั้งคำถาม เพียงเพราะเขาทำกันมาแบบนี้ โดยไม่เคยฉุกคิดว่าโลกหมุนไปข้างหน้า นั่นคือการสืบสานหรือคือการหยุดนิ่งอยู่กับที่ และเมื่อความสามัคคีที่ใครๆก็พูดถึง มันถูกสร้างขึ้นจากประสบการณ์เจ็บปวดร่วมกัน จากศัตรูคนเดียวกันคือรุ่นพี่ จากการถูกบังคับให้ทำกิจกรรมที่ไม่เต็มใจ มันคือความผูกพันที่แท้จริง หรือเป็นแค่สภาวะที่เรียกว่า Trauma Bonding การผูกพันกันด้วยบาดแผล สุดท้าย น้ำใจที่เกิดจากการบีบคั้นให้ต้องเสียสละตัวตน เพื่อให้กลุ่มยอมรับ มันคือน้ำใจที่หลั่งไหลจากข้างใน หรือเป็นแค่การแสดงเพื่อความอยู่รอด นี่ไม่ใช่การตัดสินว่าโซตัสถูกหรือผิดนะครับ แต่เป็นการชวนมองเข้าไปในกลไกของมันที่ทำงานกับจิตใจมนุษย์อย่างเราๆ ระบบนี้สอนให้เรารู้สึกว่าตัวตนของเรามันเล็กน้อยไม่สำคัญเท่ากับกลุ่ม สอนให้เราเชื่อว่าการจะได้รับความรักและการยอมรับ เราต้องยอมละทิ้งความเป็นตัวเองบางอย่างไปก่อน มันสร้างวงจรที่น่าเศร้า วันหนึ่งเมื่อหยดน้ำที่เคยไร้ตัวตน เติบโตขึ้นมาเป็นรุ่นพี่ เขาก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะสร้างความสามัคคีแบบเดียวกันนั้นขึ้นมาใหม่ ด้วยวิธีการเดิมๆที่เขาเคยผ่านมา เพราะลึกๆแล้ว เขาอาจจะกำลังพยายามหาความหมายให้กับการสูญเสียและความเจ็บปวดของตัวเอง ฉันทนมาได้ มันต้องมีดีสิ่ง แต่เพื่อนร่วมทางของผม เราเติบโตขึ้นได้โดยไม่จำเป็นต้องทำลายคนอื่นใช่ไหมหรือ เราสร้างวินัยได้ด้วยการอธิบายเหตุผลและความสำคัญ ไม่ใช่ด้วยการตะคอกสั่ง เราสร้างความเคารพได้ด้วยการทำตัวให้น่าเคารพ ไม่ใช่ด้วยการบังคับให้ใครมาไหว้ และเราสร้างความสามัคคีที่แท้จริงได้ จากการยอมรับในความแตกต่างของแต่ละคน ไม่ใช่การพยายามหลอมทุกคนให้เหมือนกันหมด คำถามสุดท้ายที่ผมอยากทิ้งไว้ให้คิด ไม่ได้เกี่ยวกับโซตัสในมหาวิทยาลัย แต่มันเกี่ยวกับชีวิตของเราทุกคน ในที่ทำงาน ในครอบครัว ในกลุ่มเพื่อน เรากำลังใช้อำนาจที่เรามีเพื่อสร้างระเบียบวินัยและความสามัคคีแบบไหนกันอยู่ เรากำลังสร้างพื้นที่ที่ทุกคนรู้สึกปลอดภัยที่จะเป็นตัวเอง หรือกำลังสร้างกรงที่มองไม่เห็นที่บังคับให้ทุกคนต้องเหมือนกันหมด เพราะความผูกพันที่แท้จริง มันไม่ได้เกิดจากการถูกทำลายแล้วสร้างใหม่ แต่มันเกิดจากการโอบกอดกันและกัน ทั้งในวันที่แข็งแกร่ง และในวันที่อ่อนแอที่สุดต่างหาก